มองอีกมุมจะให้พนมเปญไปตามกรุงเทพทัน มันก็เกินไปหน่อย อันนี้คือหนึ่งในความเห็นนะครับที่เขาก็แสดงความเห็นกันว่าทำไมพนมเปญแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปวิ่งตามการพัฒนาของกรุงเทพประเทศไทยได้ ซึ่งก็มีทั้งความเห็นที่ได้เนื้อหาสาระ แล้วก็วิเคราะห์กันอย่างเป็นจริงเป็นจังมากๆเลยนะครับว่ามันมีปัจจัยที่แตกต่างในส่วนไหนบ้าง ในขณะที่บางคนนะครับเขาบอกว่ามันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเอาซะเลย เพราะในอีกมุมหนึ่งนะครับเขาก็มองว่าจะให้พนมเปญไปตามกรุงเทพได้ทัน มันเป็นอะไรที่ไกลเกินกว่าที่จะวิ่งตามกันได้ทัน โดยชาวกัมพูชาคนนี้นะครับก็บอกว่าขนาดของเมืองมันไม่เคยโกหกนะ ประเด็นแรกที่ควรทำความเข้าใจก่อนก็คือขนาดของเมืองมันต่างกัน คือทั้งในเรื่องของประชากรพื้นที่เศรษฐกิจ กรุงเทพนี่มีประชากรมากกว่า 10 ล้านคนเป็นมหานครระดับภูมิภาค และถ้าพูดถึงในเรื่องของ GDP ก็ดันเป็นเมืองที่ GDP สูงลำดับต้นๆของอาเซียนด้วย ทีนี้คุณกำลังเอามาพูดถึงกับพนมเปญที่มีประชากรราว 2 ล้านคน และเป็นเมืองที่อยู่ในขั้นตอนของการกำลังพัฒนาด้วย ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ หากเปรียบเทียบกับกรุงเทพตอนนี้ คือมันเหมือนคุณเอานักวิ่งโอลิมปิกไปวิ่งแข่งกับเด็กมัธยมที่กำลังเติบโต มันจะให้วิ่งตามทันกันได้ยังไงอะ พื้นฐานเงื่อนไขในการพัฒนาก็ต่างกันมากแล้ว ทีนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะหยุดการเปรียบเทียบได้นะ ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่า ทำไมมันถึงยากที่จะตามไทยได้ทันนะครับในส่วนของเมืองนะ บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นว่า เป็นเพราะกรุงเทพตอนนี้นะเติบโตแบบไร้ขีดจำกัดไปแล้ว เป็นเมืองที่มีองค์ประกอบของรถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อเกือบทุกมุมเมือง เอาแค่ส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่ดูไกลตัวจากพนมเปญมากๆนะ พนมเปญในอีกมุมหนึ่งก็ยังมีบ้านไม้2ชั้นอยู่เลยโดยทั่วไป ย่านตลาดเก่าๆ โครงสร้างพื้นฐานที่ยังอิงกับยุคก่อน ด้วยความที่มีพื้นฐานแบบนี้อยู่ก็เลยทำให้เป็นอะไรที่ดูไกลมาก ขณะเดียวกันในความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่า แต่พนมเปญเองก็กำลังเติบโตมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าพอจะเทียบเคียงได้กับย่านย่านหนึ่งในกรุงเทพได้เลย แต่ถ้าจะเอาทั้งเมืองนะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเมืองก็ใหญ่กว่ามากๆ แต่ถ้าเปรียบเทียบเป็นเฉพาะโซน เฉพาะย่านหรือเฉพาะเขตในกรุงเทพ แบบนี้ผมคิดว่าพนมเปญไม่ได้น้อยหน้าหรอกนะ มีห้างสรรพสินค้าที่พอจะไปแข่งขันได้อยู่บ้าง มีตึกมีอาคารสำนักงานที่สามารถเทียบเคียงกับบางเขตในกรุงเทพได้เลย เพียงแค่ถ้ามีรถไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกรุงเทพเลยนะ อันนี้คือในความเห็นอีกมุมนะครับ ก็บอกว่าขาดแค่รถไฟฟ้าเท่านั้นแหละ คือถ้ามีรถไฟฟ้านะครับ ก็ถึงกับบอกเลยว่าก็กรุงเทพดีๆนี่เองนี่แหละ ก็เทียบเท่ากับเขตหนึ่งได้เลย หมายถึงความเจริญนะครับ เทียบเท่าเขตหนึ่งของกรุงเทพได้ นี่คือในมุมมองของคนนี้ครับ ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าต่อให้คุณยกมาเทียบกับกรุงเทพเขตเขตหนึ่งผมคิดว่าก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะ แน่นอนว่าเมืองของเราน่าชื่นชมตรงที่มันสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา พนมเปญก็เลยยังเป็นเมืองที่ค่าแรงต่ำแต่ว่ามีคนเข้ามาลงทุนมากยิ่งขึ้นในยุคหลังๆ แต่กรุงเทพแม้ว่าจะมีปัญหาความเหลื่อมล้ำแต่ละเขตก็พัฒนาต่างกันมากๆแต่เอาจริงนะคนระดับกลางๆในกรุงเทพสามารถฝันถึงคอนโดขนาดเล็ก ครอบครองรถยนต์ญี่ปุ่นที่สามารถออกป้ายแดงได้ ใช้ชีวิตด้วยเทคโนโลยีที่ไม่ล้าหลัง แต่ในพนมเปญผู้คนจำนวนมากยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่เลยก็ไปแต่ตลาดสดไม่ได้ใช้ชีวิตในห้างสรรพสินค้ากันอยู่ตลอดหรอกรวมถึงร้านสะดวกซื้อก็ด้วยเช่นกัน ยังใช้รถจักรยานยนต์คันเก่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ไม่ใช่ว่าทุกใช้งานอินเทอร์เน็ตทุกวี่ทุกวันขนาดนั้น คือเจ้าของความเห็นนี้ก็พยายามจะบอกนะครับว่ามันไม่ใช่การพัฒนาที่จะดูแค่โซนโซนหนึ่งแล้วยกไปเทียบกับเขตเขตหนึ่งในกรุงเทพได้อย่างเดียวแต่มันหมายถึงวิถีชีวิตของผู้คนด้วยการใช้ชีวิตของผู้คนที่แตกต่างด้วยคือในพนมเปญวิถีชีวิตยังคงแบบดั้งเดิมอยู่เยอะเลยกับกลุ่มประชากรจำนวนมากในขณะที่คนรายได้ระดับกลางๆที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพก็ถึงขั้นที่เขาบอกนะครับว่าสามารถออกรถยนต์ป้ายแดงรถยนต์มือหนึ่งได้รวมไปถึงการเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่ดีกว่าได้ด้วย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ร่ำรวย แต่ที่นี้นะครับก็มีความเห็นชาวกัมพูชาอีกคนครับเขาพูดถึงความรู้สึกของชีวิตของตัวเมืองโดยคนนี้ก็บอกว่าเขาเคยไปที่กรุงเทพมานะครับแล้วใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพอยู่พอสมควรเลย และสิ่งที่มันชัดเจนที่สุดถ้าหันกลับมามองกับพนมเปญของเราคือจังหวะชีวิตที่มันแตกต่างกันมากๆสำหรับผมกรุงเทพเป็นเมืองที่เคลื่อนที่เร็วร้อนแรงและก็ดูเร่งรีบมากกว่านะผู้คนมีเป้าหมายมีแรงกดดันมีการแข่งขันที่สูงคือผู้คนจะ ไปทำอะไรสักอย่างอยู่เสมอเลยนั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตถึงวิถีชีวิตในตัวเมืองผู้คนจะมีเป้าหมายมากๆนะรู้สึกอย่างนั้น ทุกคนต่างหาทางรอดด้วยทักษะและความพยายามของตนเอง ในขณะที่พนมเปญเอาจริงๆนะต่อให้มีตึกสูงเกิดขึ้นมาอสังหาริมทรัพย์มีการลงทุนเข้ามา แต่จังหวะชีวิตของคนทั่วไปอย่างเนิบช้าเรียบง่ายอบอุ่นผู้คนยังมีเวลาเงยหน้าแบบทักทายกันและกันซื้อข้าวแกงในราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องแข่งขันมากนัก แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าสิ่งนี้จะดูโรแมนติกและน่ารักในสายตานักท่องเที่ยวแต่อีกด้านมันก็ทำให้เห็นนะว่าความเนิบของเรามันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปวิ่งตามทันเมืองอย่างกรุงเทพได้ซึ่งพวกเขาก็วิ่งกันเร็วมากกว่าสิ่งที่ผมพูดมามันเกี่ยวข้องกับภาพรวมของเศรษฐกิจโดยรวมเมื่อคนจำนวนมากในตัวเมืองพยายามวิ่งแล้วก็แข่งขันกันนั่นทำให้เมืองขยับไปไกลแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องได้เรื่อยๆซึ่งมันตรงกันข้ามกับเมืองของเรามากๆหรือไม่คุณก็ดูอย่างเมืองของเวียดนามก็ได้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าพนมเปญสามารถเติบโตในแบบของตนเองและก็เป็นเมืองที่เติบโตพัฒนามากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องพยายามไปไล่ทัน อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะโต้ก็คือความเชื่อว่าการพัฒนาจะต้องเหมือนกรุงเทพนี่ใครเป็นคนสร้างขึ้นมาเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะในเวียดนามก็มีการพูดถึงกันว่าจะต้องเหมือนกรุงเทพให้ได้มันก็เลยเป็นค่านิยมเป็นเทรนด์ของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงที่อยู่ใกล้เคียงกับไทยไปซะแล้วว่าการมีเมืองเป็นเหมือนกรุงเทพได้นั่นคือความเจริญอย่างนั้นเหรอ โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า คุณรู้ไหมว่าทำไมหลายๆเมืองถึงอยากเป็นเหมือนกรุงเทพให้ได้เป็นเพราะว่าเรามีพื้นฐานอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันยังไงกันล่ะอย่างเช่นวิถีชีวิตของผู้คนที่เริ่มมาจากแบบดั้งเดิมมาก่อน รวมไปถึงสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตกรุงเทพก็เลยเป็นเปรียบเสมือนเป็นภาพของอนาคตของหลายๆเมืองเมืองใหญ่ของแถบเพื่อนบ้านที่พยายามจะพัฒนามากยิ่งขึ้น ต่อให้ไม่เหมือนกรุงเทพไปซะทั้งหมดมันจะมีมุมใดมุมหนึ่งของตัวเมืองลักษณะการใช้ชีวิตของผู้คนที่จะดูคล้ายกับกรุงเทพอยู่ดี ดังนั้นกรุงเทพก็เลยเปรียบเสมือนเป็นภาพแห่งอนาคต แต่เจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า แต่ในความเป็นจริงมันไม่ต้องไปเหมือนกรุงเทพเสมอไปถึงแม้ว่าเหมือนกรุงเทพในบางประการมันอาจจะดีแต่มันก็ไม่ได้เป็นจริงแบบนั้นเสมอไปนะ เมืองบางแห่งอาจจะไม่ได้อยากโตเร็ว ผมคิดว่าพนมเปญก็ด้วยเช่นกัน แม้ว่าจะมีการลงทุนเข้ามามีตึกสูงๆเกิดขึ้นอยู่อย่างมากมายแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทั้งเมืองตัวทั้งเมืองเนี่ยจะมีความที่จะต้องรีบเร่งอะไรขนาดนั้น ตัวเมืองความเปลี่ยนแปลงโตเร็วก็จริงแต่ว่าวิถีชีวิตของผู้คนยังคงเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป พนมเปญเองท้ายที่สุดแล้วก็จะเลือกการพัฒนาในแบบนั้นคือค่อยเป็นค่อยไปพอการลงทุนมันเริ่มที่จะลงตัวเข้าที่เข้าทาง บางส่วนนะครับก็บอกต่อนะครับว่าคือมันต่างกันตั้งแต่ระบบเมืองแล้ว คือระบบเมือง การมีรถไฟฟ้ามันอาจจะไม่ใช่คำตอบของทุกๆเมืองนะ เมืองเล็กเองก็สามารถมีระบบขนส่งที่เหมาะสมกับบริบทของตัวเองได้ด้วยเช่นกันและก็ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้คนในเมืองก็ดีขึ้นได้ แต่หลายๆคนชอบไปโฟกัสกรุงเทพมีอะไรมีรถไฟฟ้าใช่ไหม พอเราไม่มีรถไฟฟ้านั่นแปลว่าอาจจะยังไม่เท่าในความเป็นจริงเราอาจจะไม่ต้องการรถไฟฟ้าก็ได้ อาจจะเป็นรถรางหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะขนาดของเมืองมันก็แตกต่างกันมากๆหลายๆเมืองในยุโรปก็ไม่เห็นว่าจะมีรถไฟฟ้าที่ทันสมัยอะไรใดๆเลยแต่คุณภาพชีวิตของผู้คนก็ดีขึ้นได้ ในขณะที่บางคนนะครับก็พยายามมาบอกนะครับว่าการจะเปรียบเทียบการพัฒนาของพนมเปญกับกรุงเทพโดยตรงนั้นอาจจะไม่แฟร์มากนัก เพราะทั้งสองเมืองนั้นอยู่ในแผนการพัฒนาที่เริ่มต้นคนละจุดกันเลย ไม่ใช่เพราะพนมเปญไม่พัฒนานะแต่เพราะเรากำลังเลือกทางของตนเองอย่างช้าๆค่อยเป็นค่อยไปไม่จำเป็นจะต้องไปทางเดียวกับกรุงเทพเสมอไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะว่าแล้วจะให้พูดถึงว่าเทียบกับต่างจังหวัดของไทยได้อย่างนั้นเหรอ ต่างจังหวัดของไทยเป็นเมืองที่เล็กลงมาหรือคุณอยากจะเอาเมืองของเราไปแข่งขันกับต่างจังหวัดของประเทศไทยแทนสุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว คือถ้าไม่แข่งกับกรุงเทพก็ได้แข่งกับจังหวัดอื่นๆของไทยซึ่งนั่นน่ะคือเมืองที่เล็กกว่ามากๆเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับว่าที่เป็นในมุมนี้คือไม่ค่อยมีคนอยากเปรียบเทียบกับกรุงเทพเพราะมันไม่สามารถที่จะไล่ตามได้ทัน แต่พอเป็นในมุมที่ย้อนไปตั้งแต่ 50-60 ปีที่แล้วกลับมีคนบอกว่าครั้งหนึ่งพนมเปญเคยเจริญเทียบเท่ากรุงเทพหรืออาจจะมากกว่าก็เป็นงั้นไปซะอย่างนั้น ตึกระฟ้าที่เห็นอยู่นั่นก็เห็นได้ชัดนะว่าเรามีความพยายามที่จะเป็นได้แบบอย่างน้อยๆก็บางมุมในแบบที่กรุงเทพเป็นอยู่เพราะไม่เช่นนั้นเราคงไม่เปิดรับตึกระฟ้าให้มันเกิดขึ้นถูกไหม คือถ้าเราเติบโตแบบช้าๆแบบของเราเองก็คงจะเป็นแบบบ้านเรือนแบบดั้งเดิมซะมากกว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็มีตึกสูงผุดขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้นะครับไม่รู้ว่าอีกความเห็นมาได้ยังไงนะครับเขาบอกว่ามีคำกล่าวนึงนะ ที่เขาบอกว่าการพยายามทำตามเปรียบเสมือนเป็นการยกย่องในรูปแบบที่ลึกที่สุด หากมองผ่านมุมมองนี้พนมเปญก็ดูเหมือนเมืองที่กำลังยกย่องกรุงเทพอย่างเงียบๆโดยที่ไม่ได้บอก ด้วยการที่หลายๆอย่างที่มันจะเริ่มคล้ายกรุงเทพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตึกระฟ้าที่ผุดท่ามกลางตึกเตี้ยๆเก่าๆของสมัยก่อน คาเฟ่ทันสมัยที่ตั้งอยู่ข้างตลาดสดเก่าหรือแม้แต่การพยายามพัฒนาโครงการการเดินทางขนส่งมวลชนในอนาคต แม้ว่าจะไม่ได้มีเกิดขึ้นนะตอนนี้แต่ดูยังไงก็เหมือนกับว่าเมืองของเรากำลังเดินตามเงาของมหานครแห่งนั้นอยู่ บางครั้งความใกล้ชิดผมก็สัมผัสอย่างเห็นได้ชัดนะว่า มันเป็นทั้งแรงบันดาลใจเป็นต้นแบบหรือเป็นสิ่งที่ผู้คนในแถบนี้ไปเห็นมากันก็เลยรู้สึกว่าเมืองของตนเองจะต้องมีแบบนั้นบ้าง กรุงเทพคือเมืองหลวงที่อยู่ห่างออกไปแค่1ชั่วโมงบิน แต่กลับเหมือนกับอยู่คนละยุคเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีโอกาสไปที่กรุงเทพมาแล้ว หลายๆคนก็จะไปจำภาพความสำเร็จของกรุงเทพมา ไม่ว่าจะไปเห็นของจริงหรือว่าเห็นผ่านโทรศัพท์มือถือมันมักจะเป็นภาพของความศรีวิไลทั้งนั้นคือมันแทบจะเป็นสัญลักษณ์ของความศรีวิไลของเมืองในแถบนี้ไปแล้วของเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยซะด้วยซ้ำ อาจจะทำให้เมืองอื่นๆที่อยู่ข้างเคียงอยู่ใกล้เคียงประเทศข้างเคียงก็สามารถที่จะเป็นไปได้ โมเดลก็คือการมีตึกสูงเกิดขึ้นมีตึกสูงไม่พอมีรถไฟฟ้ามีห้างหรูนั่นก็ทำให้ชีวิตมันคือองค์ประกอบของกรุงเทพชัดๆเลย ขณะที่ความคิดเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ในอีกมิติหนึ่งความพยายามของผู้คนในกัมพูชารวมไปถึงคนรุ่นใหม่ คือพวกเขาเห็นภาพฝันที่อยากจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะมันเป็นชีวิตในแบบเมืองใหญ่อย่างแท้จริง ความอยากที่จะมีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าคาเฟ่สวยๆหรือว่าชีวิตที่คล้ายๆแบบในกรุงเทพ กับระบบขนส่งมวลชนที่ทันสมัยมากกว่านี้ ความฝันนี้แม้จะจริงแท้แต่ก็ยังชนกับความเป็นจริงที่ยากเย็น คนกัมพูชายังมีรายได้ที่น้อยคือถ้ามันมีจริงๆ แม้แต่คอนโดหรูๆที่พักอาศัยดีๆอาจจะยังไม่พอจ่ายค่าเช่าเลยด้วยซ้ำ ค่าอาหารในห้างแบบที่กรุงเทพเป็นก็อาจจะไม่เพียงพอ กรุงเทพก็เลยกลายเป็นภาพจำลองของใครหลายๆคน คือพอมันเกิดขึ้นในเมืองของตนเองมันก็เป็นธรรมดาที่จะตื่นเต้นได้ แต่ทีนี้ทางฝั่งของคนที่โต้แย้งนะครับก็บอกว่าการมีคอนโดการมีห้างการมีคาเฟ่ไม่ได้แปลว่าจะอยากเป็นกรุงเทพนะ นี่อาจจะเป็น เมืองที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ใช่แค่กรุงเทพอย่างเดียวแต่หลายๆเมืองก็เป็นแบบนั้นด้วย การที่พนมเปญมีตึกสูงห้างสรรพสินค้าหรือมีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแบบที่มันเกิดขึ้นในกรุงเทพมาก่อนแบบนี้คุณต้องเรียกว่ามันเป็นการทำตามกรุงเทพงั้นเหรอ ในขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็ให้ความเห็นด้วยเช่นกันนะเขาก็มองว่า นี่คือโลกยุคโลกาภิวัตน์เมืองต่างๆนะต่างรับวัฒนธรรมการพัฒนา ผ่านซึ่งกันและกันมาอยู่แล้วเพราะมันเป็นระบบเศรษฐกิจที่คล้ายๆกันคือไปเห็นอะไรมาก็เอามาทำในเมืองของตนเองมันไม่ใช่ว่าจะไปเป็นแบบใครนะเพราะมันเป็นเหมือนกันไม่ได้ แต่คุณลองสังเกตได้เลยว่าโมเดลการพัฒนาในเมืองยุคใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้มักจะไปในทางเดียวกันก็คือก็ต้องมีตึกสูงผุดขึ้นมาสักหน่อยในเมืองอันนี้คือแบบค่านิยมหรือไม่ก็สูตรสำเร็จอย่างหนึ่งเลย จากนั้นตามด้วยถนนดีๆรวมไปถึงการขยับขยายถนนแล้วก็ขนส่งมวลชนให้มันดีเข้าไว้ คือทุกอย่างที่ว่ามามันเป็นรูปแบบที่คล้ายกันตามธรรมชาติของการลงทุน พนมเปญเองก็เป็นแบบนั้นด้วยเช่นกันเมืองกำลังโตก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าประเด็นก็คือ เพราะเป็นเหมือนสิงคโปร์ไม่ได้ยังไงล่ะแต่ว่าเป็นแบบกรุงเทพในบางมุมก็อาจจะเป็นไปได้ ในทางความหมายที่หลายๆคนไปมองว่าเมืองของเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนถ้ามีตึกสูงผุดขึ้นมาการพัฒนามากขึ้นการลงทุนมากขึ้น มันมีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางกรุงเทพอย่าว่าแต่กัมพูชาเลยคือเวียดนามก็ด้วยเช่นกัน อย่างโฮจิมินห์ซิตี้โฮจิมินห์ซิตี้ยังถูกมองเลยว่านั่นเป็นกรุงเทพอีกเวอร์ชันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยคือมันมีการพัฒนาที่ไปในทางคล้ายๆกันมากๆใช่หลายๆเมืองนั้นมีโมเดลการพัฒนาและก็เป็นเพราะเป็นแบบสิงคโปร์ไม่ได้ก็เลยต้องเป็นแบบกรุงเทพ และความเห็นสุดท้ายนะครับก็มีการพูดถึงนะครับในเรื่องที่ เขาบอกว่ามีคนรุ่นใหม่ในกัมพูชาคืออยากได้เมืองแบบกรุงเทพมากเลยนะครับแต่คนนี้ก็โต้แย้งกลับไปโดยก็บอกว่า อีกหนึ่งข้อที่เข้าใจผิดที่มักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆก็คือคนรุ่นใหม่ในพนมเปญอยากจะใช้วิถีชีวิตแบบในกรุงเทพคืออยากให้มันเกิดขึ้นในพนมเปญ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาแค่ฝันว่าอยากจะมีชีวิต ที่มันดีในแบบที่กรุงเทพทำได้ดีต่างหากอันไหนที่กรุงเทพทำได้ดีอยากจะยกมาและอยากให้มันเป็นแบบนั้น เป็นเพราะว่าคนจำนวนมากหลายๆ คนอาจจะเคยไปทำงานที่เมืองไทย ก็ได้เห็นทั้งด้านของความเจริญการพัฒนา ขณะเดียวกันก็ได้เห็นในด้านที่หนักหนาของกรุงเทพ อย่างการจราจรที่ติดขัดช่องว่างความเหลื่อมล้ำหรือชีวิตที่เร่งรีบ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คงไม่ได้อยากจะยกมาด้วยแน่นอน แต่เรื่องที่กรุงเทพทำได้ดี ความสะดวกสบายในชีวิต นั่นน่ะคือสิ่งที่ไม่ว่าจะเมืองไหนบนโลกก็อยากจะได้แบบนั้นทั้งนั้นถ้าไปเห็นนะ และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ทั้งหมดคือความคิดเห็นเพื่อนบ้านพูดถึงกันครับ แล้วก็เรียบเรียงเล่าแปลในสไตล์ผมเองนะ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยในคลิปถัดไปนะครับ ยังมีอีกหลากหลายหัวข้อ มาเล่ากันต่อในคลิปหน้านะครับ และวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะ เสื้อยืดแบรนด์ไทยใส่สบายมากๆเลยนะครับ ไม่อึดอัดด้วยนะ อยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับ Made in Thailand ไว้วางใจได้อยู่แล้ววันนี้สวัสดี